เขาชื่ออะไรนะ
วุ้นเส้นวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
ด้วย นะครับ กว่าโรงเรียนด้วยเราจะมา ปสามนะครับ พร้อมหรือยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วินเนอร์จ้าสวัสดีจ้า อินฮัทอินฮัท อินฮัท ป้าจอย ป้าจอย หายตัวมา หายตัวมา ระวังรถ วิดีโอวิดีโอ ลงเฟซนะอย่าลืมไปดูนะ น้องคะแห่เทียนพรรษาอยู่ค่ะ แห่เทียนพรรษาอยู่ค่ะ
รวมได้ป่ะ ไอ้เหี้ยโมก พ่อแม่
อาจารย์น้อยใช้ว้าอะไรมาเนี่ยว้ามันไม่ใช่เลยมา อาจารย์น้อย ไปเลยไปเลยไม่ต้องคุยด้วย เอาน้ำไปคะหน่อย
<laughs>
นั่นนั่นนั่น บ๊ายบายบ๊ายบาย บายบาย รอบเดียวลูก
ไม่ให้กินให้ถือ ลุ่มแล้ว ลุ่มแล้ว
อ่ารู้สึกตัวแล้วนะ ยัง เอ็ม วี พี ห้าอีกคนหนึ่ง เอ็ม วี พี ห้ายังคุยอยู่ จ้า บอกเพื่อนด้วย เออมันมาไม่ทันแล้ว ไม่ทัน
อ่ะลูกๆทุกคนพนมมือขึ้น พนมมือขึ้นครับ อ่ะแล้วยืนคุย อภิวาเทมิ กราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ เดี๋ยวลูกๆอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับสาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีล
เยี่ยมไปลูก เยี่ยมไปนะ
อะระห โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
ธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเสียงนะครับ ยัคเคพันเต สังฆา สังโฆ ปฏิชาโต มะยังพันเต
แล้วก็ ขอให้ผลบุญอานิสงส์อันนี้ จงสำเร็จ แก่คณะ ครูและก็นักเรียนทุกคน ส่วนมากไทย ก็มีความเชื่อว่าการที่เราได้ถวายเทียนนั้นก็เท่ากับว่า เราได้ บูชา พระพุทธเจ้าซึ่งตามที่เราได้กล่าวว่าเพื่อเป็นพุทธบูชานั้น เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้เกิดมีปัญญา เป็นผู้ที่เฉลียวฉลาด ถ้าใน ฐานะที่เรายังเป็นนักเรียน ก็เพื่อที่จะให้เรานั้นเป็นคนที่มีปัญญาที่จะศึกษา